ครับ สวัสดีครับ ห่างหายไปนานมากจริงๆครับ รอบนี้พากันไปวอร์มเล่นที่หุบกะฮังครับ เดินทางวันที่ 23 สิงหาคม ไปสำรวจหน่อยว่าที่นั่นครับ ตอนนี้ดูเงียบๆ ซบเซายังไงไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจเรื่อง อุทยานให้เข้าไม่ให้เข้ามีหลักเขตอะไรตรงนี้ครับ ที่บริเวณคลอง10 เดี๋ยวขอไปสำรวจในพื้นที่หน่อย แล้วก็ไปสืบเอาเองจากเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นครับ ว่าตอนนี้มันเข้าไปท่องเที่ยวได้หรือเปล่า แล้วก็สภาพมันเป็นยังไงบ้าง ไปกันครับ ตรงจุดนี้เรียกว่าตลาดนัดแพรกตะเคอครับผม เป็นจุดที่มีใน Google Map แล้วก็พอจะมีสัญญาณบ้างบางค่ายครับ แถวนี้ครับก็จะเป็นที่ประจำแวะซื้อลูกชิ้นก่อนเข้าไปครับ เผื่อซื้อผักซื้อเสบียงอะไรด้วยที่ยังขาดๆเหลือๆแถวนี้ก็พอหาซื้อได้ครับ แล้วก็ลองสอบถาม
ตกแพรกตะคอ
กับชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่
ข้างในนี้ทางยังไม่ได้เท
เช็คแล้วครับคือ น้ำตกแพรกตะเคอเนี่ยตอนนี้เข้าได้แล้ว
บ้านใช้สัญจรเป็นแดง
ก่อนหน้านี้คือปิดชั่วคราวเฉยๆช่วงเปลี่ยนผัดถ่ายกำลังพลครับ
น้อยใหญ่นะเป้านะครับ
แล้วก็ในหุบกะฮังครับ สอบถามที่เจ้าหน้าที่ที่เขาผ่านมาแถวๆนี้ครับ คือเขาบอกว่าก็เข้าไปท่องเที่ยวได้นะครับ ในหลักเขตแดนที่ปักไว้ที่คลอง10เนี่ยที่เราเห็นในสื่ออื่นๆหรือคลิปอื่นๆเนี่ยครับ คือเขาปักไว้เพื่อ เป็นแนวกั้นระหว่างพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน แล้วก็เขตอุทยาน คล้ายๆแบบเป็นเขตแดนสุดท้ายว่าหลังจากนั้นน่ะชาวบ้านจะลุกล้ำเข้าไปปลูกพืชปลูกอะไรเลี้ยงสัตว์อะไรไม่ได้แล้ว จะเป็นเขตเรื่องเกี่ยวกับการเวนคืนแล้วก็ทรัพยากรป่าของทางอุทยานนะครับ และสอบถามเจ้าหน้าที่ก็คือสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้ตามปกติ ไม่ได้มีข้อกำหนดเงื่อนไขอะไร เพราะรั้วไม่ได้ปิดจนทางเข้าไม่ได้ครับ ทางก็ยังเลาะเข้าไปได้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ถึงทางแยกเลี้ยวเข้าหุบกะฮังแล้วครับ ตรงไปก็คือไปน้ำตกแพรกตะเคอเหมือนเดิมนะครับ ตามที่เคยบอกในคลิปก่อนๆที่ทางผมเคยมา เลี้ยวเข้าไปนี้ก็ จะผ่านอยู่3คลองครับ ไม่รวมสะพานด้านหน้าในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นสะพานของแม่น้ำ จะผ่าน3คลองก็จะถึง ลานกลางเต็นท์หุบกะฮังแคมป์ เดี๋ยวเราจะนอนกันที่นั่นครับ แต่พอเรากางทาร์ปเสร็จเอาของบางส่วนลงเสร็จ เดี๋ยวเราจะลองขับรถเข้าไปสำรวจข้างในดูว่า ตอนนี้สภาพเส้นทางเป็นยังไงบ้าง มีร่องรอยคนท่องเที่ยวหรือเปล่า ขับในหมู่บ้านก็ใช้ความเร็วน้อยๆหน่อยครับ ระวังเด็กสัตว์เลี้ยงแล้วก็ฝุ่นครับผม เดี๋ยวนี้คลองหนึ่งก็จะสภาพโล่งเตียน กว้างแบบนี้ครับ ข้างล่างน้ำก็ไม่ลึกมากเกือบมิดล้อครับ แล้วก็มีหินลอยอยู่บางส่วนเล็กๆน้อยๆขับ2ถ้ากระแทกส่งยกสูงๆหน่อยก็ น่าจะพอไปได้ครับของ1ของ2ของ3ขับดีๆมีเพื่อนมาด้วยก็ดีครับ แต่รถเตี้ยรถโหลดไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง เป็นไปไม่ได้ที่จะข้ามครับ ถ้าข้ามน่าจะมีอุปกรณ์พัง
แถวนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้านครับ ไปจนถึงประมาณคลอง9หลังจากคลอง10ไป ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เป็นพื้นที่ป่า อุทยาน มีหินลอยอยู่ใต้น้ำพอสมควรครับ น้ำถือว่ายังไม่สูงมาก กำลังดี คลอง3ช่วงนี้น้ำกำลังดี ไม่ลึกไม่ตื้นเกินไป โอ้โหอันนี้ลึกพอสมควรครับ โอ้โหน้ำ
นะครับ คน ดูแลลานหุบกระหังแคมป์ จะอยู่เป็นบ้านหลัง เล็กๆทางขวามือเนี่ยครับ ก่อนถึงลานประมาณ สัก100 เมตรครับผม เพราะว่าแถวนี้เขากรีดยางกันอยู่ ทุกคืนทุกวันครับ แล้วก็จะมีหมาเจ้าถิ่นเตรียมมานำทางแล้วครับ
ผิดเลนหรือเปล่าครับเนี่ย หุบกระหังแคมป์ตอนนี้ถึงแล้ว ไม่รู้เจ้าของลานอยู่ไหน
ก็จอดรถรอ คนดูแลลานแป๊บหนึ่งครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดรั้วเข้าไปในด้านในได้เลยหรือเปล่า
วันนี้เงียบเหงาครับ มากัน2คัน ปึ๊บครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ เช้ามามีภูเขาบังแดดให้ อยู่ริมลำธารครับ มีห้องน้ำ
ครับหลังจากเรากางทาร์ปเก็บของเอาของบางส่วนลงเสร็จ เราก็ ไปลุยกันต่อตามแผนครับว่าจะไปให้ถึงสักประมาณคลอง 13-14 แถวแถวลานหินที่เราเคยนั่งทานอาหารกันนะครับไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหมไม่รู้สภาพเป็นแบบไหนครับตอนนี้ที่ข้ามอยู่นี่คือคลอง 4 นะครับณจุดลานหุบกระหังแคมป์เนี่ยอันนี้คือคลองที่ 4 จริงๆมันเป็นคลองเดียวกันนะครับแค่มันคดเลี้ยวไปเลี้ยวมาเป็นเหมือนตัวงูครับเราก็จะข้ามมันไปเรื่อยๆตามที่ลุ่มเดี๋ยวต้องดูตอนคลอง 10อะครับถ้าเกิดมันลึกมากมันมิดหินที่เอาไว้วัดระดับน้ำกันนะครับโดยที่กลุ่มออฟโรดเขาจะรู้กันก้อนนั้นถ้าก้อนนั้นน้ำมิดเนี่ยน้ำจะค่อนข้างสูงแล้วเวลาเราลุยน้ำความลึกเยอะๆเป็นระยะทางไกลๆนะครับน้ำจะอยู่ระดับประมาณครึ่งประตูรถเนี่ยน้ำมันจะค่อยๆซึมเข้าห้องโดยสารมันจะมีเวลาให้มันซึมเข้าพอสมควรครับแล้วถ้ามันเข้าห้องโดยสารเยอะๆเนี่ยมันมีโอกาสที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เบาะไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาครับมันจะช็อตได้และที่สำคัญคือพรมแล้วก็พื้นรถเรามันจะผุได้ครับความชื้นสะสมถ้าเราไม่มีเวลาไปแกะพรมล้างเนี่ย คลองที่กำลังข้ามอยู่นี่ก็คือคลอง 5 และถัดมา ระยะทางระหว่างคลอง 5 ไปคลอง 6 ก็ค่อนข้างไกลครับแถวนี้เหมือนจะเป็นพื้นที่ป่าแบบเสื่อมโทรม ชาวบ้านปล่อยวัวปล่อยควายเลี้ยงจะมีกิ่งไม้และเกะละกะบ้างน่าจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาครับน่าจะเป็นป่าเลี้ยงวัวอย่างเดียว
โอ้โห
ถึงแล้วครับคลอง 6 มาไกลพอสมควรคลองนี้ก็จะเป็นคลองที่จะดูตื้นตลอดครับ มาแป๊บเดียวก็จะลงคลอง8แล้วครับ ช่วงคลอง6ถึงคลอง9นะครับ จะเป็นคลองที่น้ำชิวๆทางไม่มีอุปสรรคอะไรครับ เป็นทางที่ชาวบ้านเอารถ ขับ2บ้างขับ4บ้างมาขนพืชไร่เป็นประจำอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็คือคลอง9แล้วครับ สังเกตแลนด์มาร์คเด่นๆก็จะเป็นเนินหินที่อยู่ฝั่งซ้ายมือครับ เป็นคล้ายๆกำแพงหินอยู่2แนวครับ คลอง9ก็สภาพจะเปลี่ยนไปเยอะครับตรงนี้ น้ำไม่น่ากลัวครับ แต่ข้ามไปก็สังเกตดูระหว่างทางก็จะเริ่มรกแล้ว พอรถจะไม่ค่อยเข้ามาแล้วครับ คลอง9เป็นคลองสุดท้ายที่เป็นพื้นที่ทำกินของชาวบ้านแล้ว ขอลงเซอร์เวย์ระดับน้ำแถวๆนี้หน่อยครับ
มันเป็นพวกรถสูงๆอ่ะที่เขาไปย่ำเล่นกันอ่ะ ไม่น่าจะใช่อย่างพวกเรา ใช่
มาเจอจุดหักเลี้ยวตรงนี้ครับ เหมือนมันเป็นต้นมะเดื่อล้มอยู่แล้วชาวบ้านแหวกเฉพาะช่องที่ เอารถคันเล็กๆเข้าไปครับ ลองเลี้ยวเข้ามาแล้วทำท่าไม่พ้นครับ หน้าก็จะชนซ้ายก็จะเบียด เดี๋ยวต้องลงเขี่ยกิ่งไม้ออกสักหน่อยครับ ถึงจะไปได้ตรงนี้
มีแต่รถชาวบ้านมาทำไร่ปะเนี่ย
โอเคมาตรงมาเลยล้อตรง เดตรงมาเลย เดี๋ยวช้าๆมาได้
หักขวานิดนึงนะ
โอเคพ้นล้อตรงพ้นเลยพ้นเลยพ้น
เฮ้ยจริงเปล่าหลังคา
ไปเลยพ้นแล้ว
ถัดจากคลองเก้านิดเดียวเราก็มาถึงทางลง คลอง10แล้วครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับป่ารกมาก แล้วก็ มุดใต้ต้นมะเดื่อตรงนี้ก็คือเหมือนเขาจะเปิดเลนใหม่เป็นมุดไปทางซ้ายมือของต้นมะเดื่อครับ เมื่อก่อนมันจะออกทางขวามือนะครับแล้วดูป่ารกจนแทบจะไม่เห็นแนวเส้นทางเลยครับอันนี้คือเหมือนไม่มีรถเข้ามาแบบเป็นเดือนแล้วครับป่ารกมิดหัวไม่มีรอยล้อรถเลยแล้วก็ต้องค่อยๆหยอดครับเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าหลักแดนเขตอุทยานครับมันอยู่ตำแหน่งไหนแล้วมีปักอยู่ ขอบทางหรือกลางทางบ้างหรือเปล่า ก็ค่อยๆหยอดครับเผื่อจิ้มหลักจะได้รู้ตัวแล้วก็ รถไม่เป็นอะไรมาก เนี่ยครับโอเคตรงนี้เริ่มโล่งเพราะว่าหญ้ามันเตี้ยแต่ก็ไม่มีรอยล้อรถเข้ามาเหมือนเดิมครับเริ่มเห็นคลอง10ลำไรแล้วอ๋อเราเจอหลักแดนแล้วครับตรงทางขวามือนี้ ช่องรถยังไปได้อยู่ครับหลักแดนก็จะมีทั้ง ซ้ายมือและขวามือปักไว้เป็นแนวตรงครับ บอกว่าอันนี้คือแนวอุทยาน ดูระดับน้ำจากระยะไกลแล้วครับเหมือนจะมองไม่เห็นก้อนหินวัดระดับเลยน่าจะมิดไปแล้วครับแล้วดูระดับน้ำค่อนข้างสูงครับ
ใส่กางเกงบอล
เดี๋ยวต้องลงไปสำรวจก่อนครับ
ก้อนหินสำรวจคลอง10กันก่อน เพราะสภาพ น่าจะไม่มีใครมาเลย หลายเดือนแล้ว ก้อนหิน ที่ระบุระดับน้ำตอนนี้มิดไปแล้วครับมองไม่เห็นแล้วโอ้โหตอนนี้ก้อนหินมิดครับแสดงว่าน้ำก็ลึกพอสมควร ปึ๊บ มาสำรวจระดับน้ำโอ้โหน้ำใสครับน้ำใสก้อนหินลื่นมากเหยียบไม่ได้เลยเนี่ยครับก้อนหิน ที่เอาไว้วัดระดับน้ำมิด เราไปดูหน่อยว่ามันมิดลงไป ประมาณกี่เซน พื้นยังย่ำได้ครับ ระดับน้ำแค่มิดหัวเข่านิดนึง โอ้ข้างก้อนหินลึกมาก โอ้โหเหยียบบนก้อนหินก็ลื่น โอ้โหอย่างรก
ดูจากกล้องมือถืออาจจะไม่เห็นระดับน้ำครับถ้าดูจากมุมนี้นี่คือข้างๆก้อนหินนี่เกือบมิดเอวครับแล้วก็ลองเดินสำรวจตรงเลนรถวิ่งครับไปประมาณเซน1/3ของคลองครับก็เกือบมิดเอวเหมือนกันเพราะว่าช่วงกลางคลองแล้วก็ปลายคลองอ่ะมันจะลึกกว่านี้อีกแสดงว่าน่าจะถึงเอวแน่นอนครับ ถึงเอวก็คือระดับอย่างน้อยๆก็ครึ่งประตูรถเราครับแล้วระหว่างที่รถเราลุยเนี่ยมันจะต้องตะกุยหินตะกุยทรายไปล้อมันจะจมลงอีก
ท่วมล้อแล้วนะ มันท่วมล้อเลยนะ
ระดับน้ำก็จะจมลงกว่าที่เท้าเราเดินอีกครับน้ำแช่ครึ่งประตูเนี่ยถ้าระยะเวลานานเกินครับมันจะซึมเข้าห้องโดยสารแน่นอน
ใช่ ดูระดับล้อก็คือระดับ
ลึกเนี่ยแค่มาตรงนี้ก็ลึกแล้ว
ที่รอยเหยียบเลยตรงเนี้ย
เราจะเปิดชี้เลยจะให้เปิดเลนไหนเดี๋ยวพี่ไปตีวงตรงนู้นก่อน
แล้วจะลงใหม่ตรงนั้นเหรอ ลงตรงนี้เหรอ
นี่ตีวงขึ้นไปนั่งชิวตรงกอไผ่นี่
อ๋อ
มันโล่งล่มล่มล่มโล่งโล่ง
ที่เห็นป่าทางขวานี้ถ้าแทงขึ้นไปได้ครับมันจะเป็นเนินเรียบๆแต่ช่วงนี้แค่ป่ามันรกและสูงเฉยๆมันเลยมองไม่เห็นเดี๋ยวจะพากันกลับรถแล้วก็เดี๋ยวผมลองถอยหลังแทงลงไปดูในระดับน้ำครับสักเศษ1/3 ของคลองดูว่ามันมิดระดับไหนครับเพื่อจะให้ดูกันว่าน้ำมันลึกจริงหรือไม่จริงหรือว่ามันมองจากการที่เอารถลงครับมันจะอยู่ระดับไหนบางทีมันจินตนาการไม่ถูก
เนี่ยเผลอๆเราแหวกได้หมดเลยเนี่ยทางขวาเนี่ย อานนท์เลยพี่ช่องนู้นอาร์มช่องนี้
ไปครับ
เดี๋ยวเคลียร์กิ่งไม้ให้ก่อน รอแป๊บนึงอานนท์ ขึ้นมาได้ น่าบอกให้หลบกิ่งไม้ไปล่อกิ่งไม้ทั้งหมดแล้ว <laughs> ไปเลี้ยวไปเลยเลี้ยวหลบไปเลย เอาไงเอาไง <laughs> เดี๋ยวจอดเลยเดี๋ยวตัดก่อนจอดเลยเดี๋ยวตัดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวตัดให้
หลังจากนั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับหัวรถก็เรียบร้อยครับหาเลนกลับรถก็ได้เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวจะลองเอาบูบูถอยหลังลงไปวัดน้ำดูหน่อยครับ
เหี้ยว่าแล้วทำไมไม่ขึ้น ดินอย่างนุ่ม
ไม่ถ้าดินอย่างนี้
พอครับแค่นี้พอให้ดูระดับน้ำคร่าวๆที่ถอยหลังลงก็เพื่อสะดวกเวลาถอนตัวออกจากน้ำครับ
ขึ้นถึงไหม ขึ้นถึงเปล่า
ไปครับ กลับที่พักกันดีกว่าสรุปเราจอดกันแค่คลอง10นะครับไม่ได้ลองข้ามแค่ลองสำรวจระดับน้ำดูแล้วระดับน้ำสูงครับ แล้วเข้าไปด้านในน่าจะยิ่งรกมากส่วนหนึ่งครับช่วงนี้เหมือนนักท่องเที่ยวอาจจะซบเซานิดนึงครับจากที่แจ้งไปตอนต้นคลิปนะครับคือลองคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนี้แหละครับมันมีเจ้าหน้าที่อยู่ในตลาดอยู่เจอบังเอิญเจอเขาพอดี ก็ลองสอบถามไม่มีประเด็นเรื่องเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ สามารถขับรถเข้ามาท่องเที่ยวได้ตามปกติ แต่ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยหรือเปล่าคนถึงไม่เข้ามาเพราะว่ามันอันตรายเรื่องน้ำหลากด้วยครับ บางทีเราไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นจะลงตอนไหนแต่แนะนำครับช่วงนี้สงบดีครับ แล้วก็ที่ลานกลางเต็นท์ไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีคนอื่นมาอยู่ด้วยหรือเปล่าครับเบื้องต้นตั้งแต่เช้ามีแค่เรา2คันเข้าไปจับจองพื้นที่กันอยู่ เดี๋ยวรอดูคืนนี้อีกทีครับ ไปครับเราเตรียม กลับ ที่พักกันยาวๆ
มันจะออกเหรอ
ดึงก็หลุดมันไม่ได้เป็นตามต้น มันหักลงมาจากข้างบน เออ ลองดีดมาหารถอ่ะ
ครับเราก็กลับมาถึงลาน กางเต็นท์หุบกาฮังแคมป์แล้วครับ เป็นที่พักเราคืนนี้ สภาพทางธรณีวิทยาก็เปลี่ยนไปเยอะครับ ช่วงน้ำขึ้นสูงครับ น้ำก็น่าจะแรง เมื่อก่อนรอบๆก้อนหินนะครับเป็นพื้นเรียบ เดี๋ยวนี้เจอน้ำคว้านเป็นบ่อลึกหมดแล้วครับ แต่ก้อนหินยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็สภาพเส้นทางเปลี่ยนไปนิดนึง ยังเป็นลักษณะหาดกรวดหาดหินยาวๆอยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นหญ้าที่ทางลานเขาปลูกไว้อันนี้เอาเรารถ
เป็นเจ้าของมา เข้าไป
เข้าที่แล้วครับจะเตรียมทำอาหารทานกันคืนนี้พักที่นี่ครับ
แล้วก็
เท่าที่ดูน่าจะมีแค่2คันนี้ครับยังไม่มีคนอื่นมาเลย ถึงได้บอกว่าช่วงนี้หุบกระหังมันดูซบเซาเงียบๆเหงาๆยังไงไม่รู้ครับ ทั้งที่มันเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การขับรถลุยน้ำผจญภัยมากครับ อากาศก็ค่อนข้างดีทั้งปีครับ เรามาเนี่ยยังไม่เคยเจออากาศแบบร้อนๆเลย ต่อให้เป็นหน้าฝนหรือ หน้าร้อนนะครับ ที่มันจะต้องอบอ้าว อากาศก็เย็นสบายลมโชยกำลังดีครับ คือถ้าใครพาลูกพาเต้าเด็กเล็กครับ มานอนพักผ่อนชิลๆเล่นน้ำนะครับ มีรถขับ4หน่อย ก็มาอยู่แค่คลอง3คลอง4นะครับ มาตรงลานน่ะแค่นี้ก็เหมาะก็สนุกแล้วครับ ถ้าใครชอบประจนภัยหน่อยก็เข้าไปขับเล่นสักคลอง10ก็กำลังดีครับ แต่ถ้าสายโหดๆไปเลยครับ มีรถวางคานสูงๆ แล้วก็มีพวกมีอุปกรณ์ครบคันนะครับ อย่างเรามาแค่2คันเนี่ยอุปกรณ์เราค่อนข้างครบ แต่มันมากันน้อยไปมันอันตรายครับ แล้วก็น้ำลึกด้วยตอนนี้ เราก็เลยแค่ลองไปสำรวจดูเฉยๆ
แต่น้ำแม่งไหลผ่าน
น้ำอุ่นไหม
อุ่นหวานขา
ครับ เราก็เตรียมตัวกลับกันแล้ว ได้ดูบรรยากาศทั้ง ตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าเรียบร้อยแล้วครับ กลางคืนนอนหลับสบายครับ มีฝนตกหยิมหยิมมาหน่อยนึงให้อากาศเย็นๆนะครับ ดึกๆอากาศหนาวครับ ต้องเตรียมผ้าห่มให้ดี ลมโชยอ่อนๆทั้งคืนเสียงน้ำไหลครับ คือบรรยากาศดีมากครับที่เนี่ยเหมาะมาก แนะนำเลยครับ ใครยังไม่เคยมาเนี่ย ยิ่งถ้าต้องการความสงบนะครับ ที่นี่มีให้เต็มที่เลยครับ ยิ่งช่วงนี้ครับ ไม่มีคนแย่งเลยครับ พื้นที่ลาน อยู่ชุดเดียวเดียวโดเลยครับ ถ้ากลางคืนอยากเมาส์มอย หัวเราะเสียงดังหน่อย ช่วงนี้น่าจะไม่มีดราม่าครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมา แต่บรรยากาศดีครับ ห้องน้ำก็ดีครับ ห้องน้ำทำใหม่ ทุกอย่างครบครันครับตรงนี้ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับ อันนี้ปลอดโปร่ง โล่งสบายจากโลกภายนอกแน่นอนครับ แต่ระยะทางอาจจะไกลจากกรุงเทพนิดนึงตก 200 กว่าโลครับ มันก็จะไกลหน่อย นะครับ เตรียมตัวกลับไปลุยงานวันจันทร์กันต่อ เวลาพักผ่อนหมดแล้วครับ ขอปิดท้ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผู้ที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมทางช่องใหม่ๆ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาเวลาไปท่องเที่ยวสถานที่แปลกๆ แล้วก็นำคลิปมาฝากกันเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็งานอาจจะแพลนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ แล้วแต่ชะตากรรม ว่าช่วงไหนว่างมากว่างน้อยครับ แล้วก็นัดทีมงานได้หรือไม่ได้ ก็ออกมากันอีกทีหนึ่ง จะพยายามไปหาสถานที่มันๆมาฝากครับผม ที่ที่มันแปลกๆใหม่หน่อย เข้าใจว่าแต่ละสถานที่ที่ผมไปเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ก็จะซ้ำๆนะครับ เพราะว่ามันต้องอยู่ในพิกัดที่เรามาจากกรุงเทพแล้วได้แค่เสาร์อาทิตย์หรือเต็มที่ก็หยุด 3 วันนะครับ ถ้าไปไกลกว่านั้นมันต้องใช้สัก 4-5 วัน เช่นกอเซโลอะไรอย่างเงี้ย อาจจะหาโอกาสยากหน่อยครับ โอเคครับ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านครับผม ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ